ดีตอนเช้าๆค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้กูสุกคนค่ะเช้านี้ก็อากาศดีอีกวันหนึ่งเนาะค่ะอากาศดีมาสามสี่มื้อแล้วพี่น้องค่ะแดดดีแดดครึ้มแล้วเนาะอุ้ยบ่แม่นแดดดีแดดสว่างไสวแล้วค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะเราเบิ่งอ่าวันนี้พี่สาวพ่อใหญ่จะมาเนาะค่ะเพิ่นมาจากอิตาลีค่ะตั้งแต่หมู่บ้านล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่หังว่ามื้อนี้เพิ่นจะแวะมาทานข้าวกับน้องสะใภ้ว่าซั่นโอ้ย <laughs> พ่อใหญ่ก็บอกว่าวิไลวิไลเฮ็ดกับข้าวเนาะวิไลเป็นคนขี้คร้านที่ว่าว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำต้อนรับคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าถ้าเฮ็ดกินแบบไทยๆเฮาหรือว่าแบบว่าบ้านเฮาอ่าเฮ็ดแล้วก็นั่งกินนั่งกินบ่ต้องจัดตรงจัดโต๊ะจังซี่ล่ะวิไลมักอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าถ้ามาจัดเป็นพิธีรีตองนะวิไลบ่ค่อยจะชอบค่ะมื้อนี้เนาะค่ะพ่อใหญ่ก็ค่ะตัดตรงตัดแต่งหญ้าเนาะค่ะเพราะว่าวันนี้พี่สาวพ่อใหญ่มาหาแล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะพรุ่งนี้เราก็เตรียมของใส่รถใส่อะไรเราก็จะเดินทางไปเที่ยวไปตลอนตลอนกันต่อค่ะ อันต้นหอมของฝรั่งเนี่ยก็ยังเหลือนะคะที่มันแตกออกมาเนาะพี่น้องค่ะที่นี่มาเบิ่งอันนี้ของวิไลพี่น้องเอ้ยหัวละพาพอเวลาแดดออกมากๆหัวละพามันเจอแดดเนาะอากาศมันอบอุ่นพี่น้องมันก็แตกยอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแตกออกมาหลายนี่ค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยมาวิไลกับพ่อใหญ่หนีไปเมืองไทยแล้วสูสิอยู่กันสามคนเด้อโอ้ยสูสิอยู่กันสามต้นเด้อว่าซั่นนะนี่ก็กะเพราค่ะกะเพราฝรั่งนะคะพี่น้องค่ะวิไลก็เด็ดเด็ดเด็ดอันนี้ละค่ะเด็ดดอกมันออกเด็ดดอกมันทิ้งไม่ให้มันเกิดดอกค่ะพี่น้องถ้าเป็นฝนมาจากหน่อยแล้วเอาละคุณถาขึ้นมาปงมาปีนค่ะต้นหอมก็หมดไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะต้นหอมหมดไปแล้วบ่มีแล้วค่ะ นี่พี่น้องค่ะดอกเชอรี่โอ้บ่แม่น <laughs> ว้าวพิษค่ะพี่น้องค่ะดอกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันขึ้นดอกออกมาพ่อใหญ่บอกวิไลว่าวิไลวิไลขุดไปเมืองไทยโหลดเอาไปปลูกไว้ว่าสันว่านี่ค่ะกำลังแตกออกมาอีกแล้วแตกออกมาอีกแล้วค่ะดอกมันกำลังแตกเนาะพี่น้องค่ะผักบุ้งก็จะได้เก็บแล้วค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดินทางก็จะได้ตัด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 ไปนะคะพี่น้องค่ะวิไลย้อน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 ไปกินก็ตำบกกุ้งแน่แล้วก็มีเนาะค่ะเนาะ Guten Morgen อันจะมัน <laughs> แล้วเราตีเท้า <laughs> สสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้าผู้เฒ่าว่าซั่นว่า <laughs> เฮ็ดหน้าปื้อคือว่าเฒ่าดอกเจ้าเจ้าเห็นซ้ำหลายเห็นซ้ำหลาย พี่น้องคะระเบิงแน่พอแต่แดดออกคักๆแล้วเล่ากับพากันแย่งกันแตกดีดีโอ้ยนี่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 ผักซี่เกิดมาแซมอีกแล้วพี่น้องคะดูค่ะ อันนี้ก็คือผักตังโอคือว่าล่ะค่ะพี่น้องคะพอแดดออกแล้วก็แตกดีแท้ๆค่ะก็สิปล่อยไว้จังซี่ล่ะค่ะให้พ่อใหญ่กินต่อไปถ้าวิไลเดินทางเมื่อเมืองไทยเนาะค่ะ ก่อนหมู่สิไปเมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องวิไลก็เอามาพร้อมกันกับหมู่ล่ะค่ะขอมาจากพี่คนไทยนำกันบ้านหมู่ก็เอาไปปลูกค่ะเอาไปปลูกทอๆกันบัดเขามาเห็นของวิไลเขาบอกว่าของโตคืองามแท้ว่าซั่นเอามันก็งามคือคนปลูกละเฒ่าเอ้ย เฮ็ดอีหยังบุน่ะงอกๆแงกๆงอกๆแงกๆจักเฮ็ดอีหยังงอกๆแงกๆพุ่นน่ะเอาเอาเอา เอิ้นน่ะ เอาอีกเทื่อดู มื้อนี้นะคะพี่สาวก็ใหญ่จะมาเราวิไลเป็นคนแบบวิไลบอกตรงๆเด้อถ้าบ้านเฮามาหากันเนาะบ้านนอกเฮาหรือว่าคนไทยเฮาประเพณีไทยเฮาหรือว่าคนไทยเฮามาหากันอ่าแบบว่าเฮ็ดกินกินกินแล้วก็นั่งกินบ่โต๊ะมาเตะมาโต๊ะมาเตะจังซี่แหมพี่น้องค่ะกินมุมๆมีๆบ่ได้มีพิธีรีตองมานี่อันถ้าเป็นฝรั่งเขาเจ้ามาหากันเขาเจ้าก็สิจัดโต๊ะเนาะค่ะเขาเจ้าก็สิจัดโต๊ะเอาแนวห้องจานแนวห้องแก้วเขาเจ้าก็สิจัดโต๊ะงามเอาแก้วนั่นแก้วนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ วิไลบ่มักอีหยังที่เป็นพิธีการพี่น้องค่ะวิไลบ่มักอีหยังที่เป็นที่ว่าถึงถึงถึงว่าอ่าส่วนมากค่ะเพื่อนเพิ่นหรือว่าอิหยังเพิ่นอยากกินอาหารไทยวิไลก็เฮ็ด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 แล้วก็เอาไปให้เอาอยู่เฮียนเลยถ้ามานั่งกินอยู่นี่วิไลขี้คร้านแบบว่าขี้คร้านมาจัดโต๊ะนะพี่น้องค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งครัวเรามันเล็กบ้านเรามันหลังน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะครัวนี่นะเฮาเฮ็ดกับข้าวกินมันก็อุ่งอยู่ในเฮียนไหมค่ะแต่ว่าสำหรับพี่สาวเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นไงก็บ่เป็นหยังเฮ็ดตามปกตินะคะแต่บางเทื่อเฮาก็แบบว่า ขี้คร้าน <laughs> อะไรค่ะพี่น้องคะ พี่ไรก็จะขนไอ้นี่นะคะเนาะอึ๊บ นี่แหละ ของของมูนี่แหละค่ะให้พ่อใหญ่เอาไปใส่ไว้ในรถเนาะค่ะเนาะ คนพวกเอ่อ มะนาวมะนาวขาดไม่ได้ค่ะเพราะก่อนนอนวิไลกินวันละลูกสองลูกแหละค่ะวิไลกินน้ำบอกนาวเนาะค่ะเนาะ เราก็จะยกไปหมดเลยค่ะหอมกระเทียม เรายกไปหมดเลย ให้พ่อใหญ่เอาไป ใส่ไว้ในรถนะคะ นี่ค่ะให้พ่อใหญ่ยกไปเลยพวกเครื่องปรุงเครื่องปรุงของอีสงอีสานนะคะยกไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาม่า <laughs> นี่แหละค่ะของนั่นก็ เป็นพวกชูรสน้ำปงน้ำปลานี่ค่ะพงพงกะปิเดี๋ยววิไลกะสิยกไปเอาเองเดี๋ยววิไลสิไปจัดเองนะคะพี่น้องค่ะนี่ก็จะให้เป็นพวกผักให้พี่ใหญ่เอาไปเคี่ยว อ่า ใส่น่องด้วยเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาเนื้อด้วยเอาเอาเอาส่วนเนื้อมันนำเอาส่วนน่องมันนำพี่น้องค่ะวิไลสิเฮ็ดไปแต่ตอนนี้ล่ะถ้าเพิ่นมาตอนบ่ายตอนเที่ยงก็จังอุ่นเอาเฮาจังบ่ต้องมานั่งเฮ็ดจังบ่ต้องมานั่งยากเนาะค่ะเพราะว่าทำเอาไว้แล้วเวลากินค่อยอุ่นเอา อัน วิไลบ่เอาใส่เป็นหัวดิบค่ะวิไลให้พ่อใหญ่อบวิไลให้พ่อใหญ่อบแล้วก็ใส่สุกเลย คือว่าเครื่องสุกไก่สุกเนาะค่ะเครื่องสุกไก่สุกเราก็ใส่ เอ่อ มันฝรั่งเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่มันฝรั่งไปเลยฝรั่งใส่มันฝรั่งไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่า อ่าเฮ็ด เฮ็ดอบให้มันสุกเลยคือแบบว่าพอเราเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไก่แล้วใส่เครื่องเฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังเฮ็ดไก่แล้วเรียบร้อยปุ๊บเราก็เอามันฝรั่งใส่เลยค่ะ แม่นเฮ็ดแบบนี้เวลาเฮ็ดแต่แบบนี้ค่ะง่ายดี อันนี้ก็ไม่ต้องล้างน้ำแฟบค่ะแค่อบเราล้างแค่น้ำธรรมดานี่แม่หมอเขาเจ้าดีดีพี่น้องค่ะหมอเขาเจ้าเฮ็ดอันเฮ็ดอบนี่แม่ ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็เช็ดเจ็บเลย เวลาปิดบ่เป็นจ้าเสีย แค่ย่ำใดมีแต่พ่อใหญ่มาปิดมีแต่ให้พ่อใหญ่มาเฮ็ดปิดย่ำใดก็บ่เป็นปิดย่ำใดก็บ่อยู่ ปิดบ่เป็นทีนี้เราก็ได้เวล่ำเวลาทำกับข้าวแล้วเอาเขียนวิวทางไหน ปึ๊บ เครื่องพร้อม มัสมั่นวิไลสิใส่อันอันนี้แทนเม็ดถั่วลิสงค่ะพี่น้องค่ะวิไลจะใส่อ่าอ่า เม็ดอ่า โอ้ยเมื่อเม็ดบักม่วงหิมพานต์อุ้ยเนาะ วิไลจะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์แทนอ่า แทนอ่าแทนแทนเม็ดโอ้ยแทนถั่วลิสงพี่น้อง อืมมันอยู่กับปากเนี่ยมันคิดบ่ออก ใส่หัวหอมหน่อยสัก สองสามหัว นะคะ เอาไปให้พ่อใหญ่ออกไปแล้วเดี๋ยวเอาออกไปให้พ่อใหญ่แล้วเรียนกลับขึ้นไปเอาอีก <laughs> ให้พ่อใหญ่เอาไปใส่ไว้ในรถแล้วเรียนกลับขึ้นไปเอามาที่เก่า ลืมว่าเจ้าของสิได้เฮ็ดอัน มัสมั่น
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Muss ja noch nicht mittags fertig sein, gell? Musst du schon Mittagessen, oder?